ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไปสี่น้อยนะคะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี ค่ะ เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม อ่ะ <laughs> เริ่มจากการวินทุกคน วิน ได้ห้า พิเศษก็มาห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะ แล้วก็ได้ห้าเหมือนเดิมนะคะ ปกตินี่คือเด้งเลยนะคะ เด้งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เจ็ดสามนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ก็ได้หนึ่งค่ะ อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะประมาณนี้นะคะ อ่ะ รอบต่อไปกันเลย ไปฟันสองลองเจ็ดนะคะ วันนี้ ซื้อสองเจ็ดอย่าลืมสองหนึ่งนะ หนึ่งเจ็ดนะคะ สามสี่ หนึ่งหกสามารถเป็นหนึ่งเก้าได้ กันวันนี้หนึ่งก็ไม่ดีนะคะ ไม่กันก็ไม่เป็นไร หนึ่งแปด สองสาม ศูนย์แปด ซื้อหนึ่งศูนย์ก็อย่าลืมศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สอง สี่หกค่ะ อ่า นี่นะคะ วันนี้เด่นหนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งห้า อ่า นี่เลยนะคะ ก็ เน้น หนึ่งสองสองหนึ่งนี้สำคัญนะทุกคน สี่หกสองสามอยู่ไหน หนึ่งศูนย์นี่สำคัญ อ่า อยาก อยาก สี่สองวินหน่อยนะทุกคน สี่สองก็สำคัญนะคะ แต่ว่าได้ ได้สองแล้วไง นะคะ ประมาณนี้ ถ้าไปแค่นี้ สองหนึ่งสองห้าสองแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก สองหนึ่งสองห้าสองแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก อันนี้คือวินสี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี ให้เรียบร้อย แล้วก็เด่นหนึ่งกับห้า ถ้าไปเด่นหนึ่งกับห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด นะคะ ประมาณนี้ ไปได้หลายแบบนะทุกคน ชอบวิ่งรูดไปวิ่งรูด ชอบเจาะไปเจาะ ชอบวินไปวิน วินหกตัวได้ วินห้าตัวได้เลยนะคะ ใครไม่อยากวินหกตัวก็วินห้าตัว แล้วก็ไปเด่นนะ ไปเด่นนะคะ ไปเด่นนะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะคะ ปากกาเหลืองๆก็คือเน้นเลยนะทุกคน ปากกาเหลืองๆก็คือเน้นเลยนะคะ สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามสี่หนึ่งหกหนึ่งแปด สองสามศูนย์แปดหนึ่งศ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ปากกาเหลืองก็คือเน้นนะทุกคน อ่า ประมาณนี้ค่ะขอให้โชคดีค่ะ